อืม อันนี้ก็มาแปลก
เปิดมีหน้ามาแบบนี้
เปิดนี้แน่มาวะ
เอา
วิกเตอร์
วันเดอร์ เอาวันเดอร์กับ
อืม กับอะไรอีกหนึ่งตัว โอ้
ถ้าเขาน่าจะเล่นเอสุ
อืมจริง
หยิบดิไม่หยิบแบนนะ
อีกี่ปะ
ไม่หยิบแบนนะ ดีมาก
อีกี้มันโคตรน่าสนเลยนะเว้ยถ้าอย่างนี้
เอา
แต่แต่มึงก็แต่แต่โล โลไลออนก็ได้อะ
ไม่อะ เอาอิกกี้ก็ได้
อ่าลูกรัก
ดีแลนบอก
กูลูกรักกูกลายเป็นไอ้เหี้ยนี่ได้เนี่ย
เฮียลูกรัก
โอ้โหอันนี้รักมากเลย มึงไปไกลๆตีนเลยไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย
แบนเหมือนเดิม แบนอ้อยเอาก่อน แบนอ้อยก่อนแบนอ้อยก่อนเดี๋ยวเล่นยาก
มันกำลังกองส้มตีนมึงอยู่เว้ยมันกำลังกองส้มตีนมึงอยู่เว้ย
ไอ้ขี้ ไอ้สัตว์กวนตีนไอ้เหี้ยเย้ได้
ไปคือมันกำลังกวนส้มตีนมึงอยู่
ไอ้สัส
กี่เกมแบบเว้ย
สี่เกมสี่เกม
นี่
ตัวไหนพี่
เขาจะเล่นลูบูเหรอ
พี่ลา
ที่เกมนี้ทีมเดิมปะ
ทีมใหม่ทีมใหม่ แบนแบนลูบู
หาอยู่พี่โอเค
กีล่าเราเจอได้เราเป็นวันเดอร์ ต้องเอาตัวตามทันมาว่ะ
เฮ้ยยีน่าไงตัวตามทัน
เขาจะเล่นคีล่า เราเปิด
ล้างสถานะแบบ ยูกอดแบบ
เซเนียลได้ปะ
อ๋อไม่มีอะดิพี่
มีอะไรมั่งอ่ะ งั้นเอาทาชิมีไหม
ทาจิไม่มีพี่ฮีโร่ใหม่ๆยังไม่ได้ซื้อ
เอา อืม
ถ้ามาอันก็ต้องเลือกอันนี้ก่อนแล้ววะ
บัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟ
เรียบร้อย
เดี๋ยวจบเกมนี้ลิงก์เพื่อนกับผมได้ไหมผมจะเนี่ยตอนซ้อมมันจะได้มีด้วย
โอเคโอเค
อ่าได้
สาภาพไม่มีอะไรเลย กูต้องกูต้องการเปิดกูต้องการเปิดออฟไม่ก็ป่าตอนสุดท้ายกูอยากได้บัตเตอร์ไฟป่า
กู กู เอา กูอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ผม
ผมจะเนี่ย
จะได้กด
ไม่ต้องลิงกับกูต้องลิงกับกู
ผม ผมไปซื้อตัวนอก meta มาไปซื้อแบบเด็กซ่าอะไรเงี้ยมา
เหรอ เออว่ะต้องลิงก์ไอไอป่ะ
กูกูขมับเลยได้
กูไปได้ อันนี้แข่งตอน ด้วยตัวจริง
คือถ้าสมมุติเอาอันนี้มาเอาเชเนลมาวันเดอร์มันเฟกได้อยู่ อันนี้ก็วันเดอร์ก็เฟกได้แหละแต่อยากเอาไปเฟกป่าไม่ก็ล้มมากกว่า อืมเอาเพลงเก็บมาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
น่าจะโยกวันเดอร์ก่อน
กูต้องยอมถ้าสมมติวันเดอร์ โอเมนชนอันนี้ไม่ได้
อี
มีฉี
ได้ปะ
ไม่ก็วันเดอร์ไปออฟแล้วเซเนียลเลย
เออ
เอาวันเดอร์ไปออฟแล้วเซเนียลมา จบแค่นั้น easy
ชิม
เพราะอยากที่อยากให้จริงอยากได้ออฟเติมไวอ่ะ
คิมมี่คุง ผมก็แข่งด้วย
รังแสง อันนี้ใช่ไหม เดวิล
เขาเขาควายอะนะ
เออ
เออ ไม่คิดว่ามีหน้าเอาก่อนนะ
ไหวไหวไหว ไหวก็เฮีย
บอลแมตช์ต้นเกมอีกแล้วไอ้เหี้ยสภาพ เราเก่งหลังเวลสี่อะ เดี๋ยวถ้าเราเล่นตรงนั้นมันจะเล่นยากไปวะเล่นตรงไฟมังกร มังกรตัวแรกไม่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ปล่อยปล่อยไปผ่านๆไปเถอะ ถ้าเอาได้ก็เอาเอาไม่ได้ก็ไม่เอา เราไม่ต้องเป็นคนเปิด object นะ
ได้พี่
และแล้วแต่จังหวะอะคิดดูแบบเอาเองจะไม่พูดว่าจังหวะไหนควรเปิดไม่เปิด
เดี๋ยวครับ ผมเปิดไมค์อยู่ไหมได้ยินผมไหม
อืม
ได้ยินได้ยิน มันเอาไอคิวมาด้วยเอมิลี่
ไม่เคยซ้อมกับทีมนี้วะชื่อทีมอะไรนะ ดูแป๊บ
ดีเอป่ะ
แดร์เดวิล
นี่นะ Devil Attack อ๋อเออชัดแล้วแหละอุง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 เคยซ้อมมาแล้วไอ้เหี้ยมันอะ แต่ไม่เคยจำ
มาตัวไร
ดีแล้วจำอะ
วิเอมิลี่ไหวชิว
อ้าวกูลืมว่าแข่งมา แข่งสองตัวนะเอมิลี่กับเอลซู เอลซูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่วะ
มาเอาคลิปเล็ก
มันได้เลย
เดี๋ยวมาแท็กกลางก็ได้
ไปรับอยู่
เล่นแท็กล่างแท็กล่างที่ผิด เอลซูหายนะ
อืม
รออยู่
กำลังโอเค
ต่อไป
เพนยังไม่สี่
มันไม่สี่นะเพนอะ
สี่แล้วครับ
เพนสี่แล้ว
โอ้ยสี่ละ
โดดโดดสวนเลยโดดสวนเลยออกมาออกมา เอา รอรับอยู่ เพนหมดแล้วเพนหมดแล้วเพนหมดแล้ว
เขามีอันติอะพี่ เขามีอันติ
โอ้โหไม่ตายไม่ตายอยู่
โอ้
ลีนะ
ตายไม่ตาย
เนี่ยนะ
เราเล่นเลยนะ
ลิเลีย
เจนเจนเขามีอสูรนะเขามีอสูรนะ
ฟิก ลีน่าฟิก สองนาทีสี่
อ้าง
มังกรเล็กได้นะ
พี่กันมาเกือบสี่นาทีอะ
มีหน้าดึงหลุด
หลี
เล่นของก็ได้พี่เล่นของอะเพนเพนเขาหลีอะ
มังกรมังกร
เอ้ยใครมังกรมังกรโอ้โห
ขึ้นมามังกรเลยก็ได้พี่ครับ
ครับเน้นเน้นเน้นเล่นกับเพื่อน
โทษครับ
ทันปะเนี่ย
ไปเลยไปเลยเอาไม่ได้ก็อย่าฝืน
เขามีลงนะ
พันนิดไม่ถึงอะ ขอมังกรกว้างเกิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้มันมาเยอะจัด
ผมโหตัวเก่าเลยแหละ
ไม่ค่อยเล่นได้เอลซูอยู่กลางนะบอร์ดน่าจะมีกลางอะ
นี่เลนหน้าเอล ขวา
ไม่อยู่แค่นี้นะพี่
ตัวหนึ่ง มีหน้าเกือบโหมีหน้าเจ็ดสิบ มีหน้าโลมาก
มีหน้าโล
อยู่กับผมเยอะเลย
เป็น
โดดนะผมโดด
ส่วนเลยได้ปะ
ลิลลี่ลง
สดเลยสดเลย
ส่วนเลยส่วนเลยส่วนเลย
ลิลลี่ลง
สวยพี่
ตายตายตาย
หมดหมดหมด
โง่
ใจหายวับ
โง่โง่ มึงรู้ไหมลูกกูลูกใคร
ได้รอโดนรัด บีบให้หน่อยได้ไหมไอ้พับมึงใจเย็นไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ
หิวชิบหายไอ้เหี้ยนี่
ผมผมบังคีไม่ได้
เลือดร้อนเลือดร้อน แจ้งมีวอร์ดตรงกลาง
ขอป้อม
แต่โซฟิกละ
มีหน้ามานะเอาเลย
สี่ทีสี่สอง ลองเพนเนี่ย
ห้านาทีสี่สองบอก
อ่ะห้านาที
มันกี่วินะพี่มันกี่วินะ
ตัวไหนพี่
ห้านาทีห้านาที
สองล็อกสองนาทีอะ
ห้า
ฮะ
ลืมลืม
คุณดาวอ่ะสองนาทีใช่ปะ
สองทีสองที
ใช่ใช่พี่
ก่อนเล็กจะเกิดเลย
ห้านาที ห้านาทีสี่สอง
มันมันได้โซนก่อน
มันมีบอร์ดนะอย่าโดนยิง
วอร์ดผ่านกลางนะระวังเดี๋ยวเด้อถ้าจะเดินผ่าน
ตรงล่างก็มีตรงพุ่มนั่นอ่ะไม่ได้เหยียบ
ยังไม่เอา
สวนได้นะ
เอสโซอันติละ
พี่เกมกลางเกมกลาง
มีหน้าอันติ
โฟกัสมาก่อนก็ได้
เริ่มล่างแล้วพี่
โลมากเลย
เกมกับลิเลียลง
กูรีนะกูไม่มีได้แล้ว
ไปเอาวอร์ดกลางออกก่อนมันใต้เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว รอรับร่างคนหนึ่งก็ได้ ไอ้พับขึ้นมาบนกับโลมให้ไอ้รับร่าง เราเอาบนนะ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 
แต่
อย่าอย่ากะอย่าเล่นเกินอย่าเล่นเกินเดี๋ยวตาย ล่างอ่ะ
เอมิลี่เนี่ย
คิมคิมช่วยหน่อยคิมต้องเอาไว้ต้องเอาไว้
เพนหายนะพี่
ไปมันไปมันไป
เอมิลี่ขึ้นช้านะ
เดี๋ยวสลับคือเอ้ยเดี๋ยว
ได้ป้อมแล้วเปล่าพี่ผมนั่นได้
ขึ้นทำไม ได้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 
โอ้ยเกือบตายตายปะเนี่ยโดนมีนาเปิด
สวย
บอกแล้วอย่าอย่าเล่นเล่นตัวเอง
ลงนะผมลง
เราน่าจะได้กลาง
เพนโลอ่ะเพนเจ็บอ่ะต้องรีอ่ะพี่เมื่อกี้
พับพับกลางได้หน่อย เล่นได้เล่นได้เพื่อน
ป่วยมันไอคิวนี่วะ
ดึงเลย
ใช่ไหม
มานะ ได้กลางได้กลาง
มันไปกลางนะพี่มันไปกลางหมดเลย
ดึงแล้ว
ไม่ได้มันมันแหลก
ไม่เป็นไร การการคีพอตอนเนี้ยเราได้สองปั๊มเราคุมแล้ว ต้องรับกลางนะต้องรับกลางนะ
ทันเปล่า โอ้โหปิดดาเมจไม่ทัน
ปล่อยไปเลยปล่อยฟ้าไปเลยปล่อยฟ้าไปเลยปล่อยฟ้าไปเลยไม่เป็นไร โห
เขาเบิร์นแรงจังวะพี่
สภาพไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียการยิง การล่างได้อยู่อ่ะ
เรียวเข้ามา
แค่ลงยัง
โอ้ไม่ถึง
เชี่ยเขาเบิร์นแรงจังวะพี่
เอลซูมูล่า
เดี๋ยว
ไม่รู้เขา อืม พับมีอันตีไหม
ว่ามี โคตรแย่เลย
ได้อยู่ได้อยู่
เลย
เล่นหน่อยดิ
เล่นเลย
เพนเติมนะ
กูเล่นอยู่เพื่อนกูเล่นอยู่กูจะตายแล้วเพื่อน
กลับเลยกลับเลยกลับเลยเห็นไหม
โอ้โหแข็งพอดี
ไม่ใจเย็น สวย
สวยครับ
ออกมา
มันใต้มันไม่ใช่ไง
ตีมังกรก็ได้ตีมังกรไอ้ตีดาก็ได้ตีดาไปเลย บอกว่าอยากกู มังกรเอาทันวะไม่ทันหรอวะ
ไม่ทันพี่
เอาเอาเอาไอ้ผีแค่นี้ให้เอาปิงเอาไป
ลิเลียบนนะ
เคลียร์ล่างแล้วนะ
ไปล่างสอง
เดี๋ยวเราเราเอามังกรเคลียร์เลย
บนมี
ลงพอ
เราต้องตันมังกรเขางั้นเขาจะโป๊กแรงเกินอ่ะ
แค่
แล้วก็เดี๋ยวดูล่างคนหนึ่งไอคิมก็ได้ ไม่ก็เซเนียลอ่ะ
ได้นะผมผมไปดูให้นะ
รอวะ ขึ้นมาบนหน่อยดิ
มาแล้วพี่
เปิดเปิดได้นะเปิดได้เปิดได้ป่ะ
ก็เลย
มันเยอะ
โอ้
ล่างนะ
ใจเย็นก็ได้รอรอล่างเขาทำเวฟก่อนรอล่างเขาทำเวฟก่อนอย่าอย่าเปิดนะ
อืม
เพนอยู่ล่างเพนอยู่ล่างจะไฟบน
น้องเพน
มาทางมัน
ไฟได้
ได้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 เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ทางมัน ทางมันทางมันนี่
อะไร
อยู่ไหนมันไม่บอก
ล่างล่างสองล่างสอง
เอลซูเอลซูนะระวังนะ
ขึ้นมา
ล่างสองล่าง
ยอมเสียป้อมล่างได้นะ
เฮ้ยน่าโดดกู
ระวังนะ
ล่างสองใช่ไหม รอเล่นบนในดิ
ก็น่า น่าจะดักแอลขวาแล้วอะ ออดาออดา
ปกตินะปกตินะ
ฮารีฮารี
อืม
เพนอยู่ล่างอยู่เลยล่างกันไหวนะ บอลเล่นไปเลยก็ได้ผมเราจะโดดไป
ไม่โดนคอ
โอ้โดนคอ
ได้อยู่ เอเลียน่า
ป้อมก่อนก็ได้ป้อมก่อน
เอมิลี่เอมิลี่เอมิลี่ดูเอ็ม ยังไม่ไหวเอมิลี่โคตรแรง
ใช่
ไม่มีอันตีอะพี่
แรงจริง
โหบอสแมปสัตว์
เพนหลังนะ
เจนะ
เอ็นมาวะ
สวย
เป็นห้าอะไรกับกู
หลัง ไปเลยไปเลยไม่ต้องฝืนกลางไหลไปกลางแทนวิ่งวิ่งไปกลางเลยวิ่งไปตีกลางเลย
มันมัน
กำลังกำลังวิ่งวิ่งวิ่ง ทันไหมไม่ทัน
ทำวัดกันมาหน่อยเปล่า
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ต้องฝืนหรอก กลับไปฟาร์มก็ได้กลับไปฟาร์มก็ได้เสียเวลายืนมองเขาอ่ะ
อืม ผมว่าแต่เนี้ยโดนเอาสแต็กสามอะแล้วไหลต่อแบบกลัวมันไปโดนอินเดียแทน
เขามีตัวซ้อน ต้องออกทารอนวะไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวเคลียร์มังกรแล้ว reset ใหม่ก็ได้
เคลียร์เลย
โอ้เหนื่อย
เอาไซด์ผมทำเว็บล่างให้
เหี้ยกูจะตาย
เพนบน
เอมิลี่ไหมพี่เอมิลี่ไหม
ได้ได้ได้
เพนบนนะ เพนกลับแล้ว ถ่ายหมดอ่ะ
ไม่เข้าเลย
อยู่มีคนเหยียบบอร์ด มีคนเหยียบบอร์ดฟ้า
มันมันมีหน้าพุ่มหน้า
น่าจะแอลควายอยู่
เฮ้ยตอน เพนอยู่
นะ
เติมพี่กำลังเติม
คุยกูรีบขึ้นกันเวทเลย
สามแตกลุยได้นะพี่
สวย เพนตาย คุมคีบอะคุมคีบฝั่งล่างก็ได้ตอนรับกลางคนหนึ่งแต่ทับมาโซนให้หน่อยทับโซนป่าป่าโซนป่า
ผมไปทำบน
สวยเพื่อน ทำเยอะสวย นั่นแหละ
ขึ้นพี่ ไหวอ่ะพี่
นี่สิ
โอ้เตะคอขาด
จะตายปะเนี่ย
ถอยเลยถอยเลยไหลกลางไหลกลางไหลกลาง
ป้อเตะคอคำเดียวคอกูเกือบปูด
อืม
ตายว่า ไม่ได้นะ
ทีเดียวอ่ะ
ได้เหยียบสวย
พอก่อนพี่พอก่อนไม่ไหวแล้ว ขอบคุณมากครับ
ระวังบนนะ
ที่ภูมิใต้ไอ้เหี้ย
โอ้โหเดี๋ยวคนหิวบ้าน
เห็นมันจะแบบขึ้นไป
เรียนน่าจะเล่นต่อ
น่าจะแตกอะ
กูดูเอาทรงละ พอดักแอลซ้ายเยอะพอดักแอลซ้ายเยอะตะกี้อยู่บนโคตรเยอะเลย
ผมโซนดาร์กให้นะ
ซ้าย
ลงลึง
ใช่หรอ
เออตรงนี้
ตะกี้เนี่ยหน้ากับเอลซูอยู่บนอ่ะ
เมื่อกี้พี่เมื่อกี้พี่เมื่อกี้พี่พับเช็คเอลขวา
อ้าว
เฮ้ย
ไอ้พับไอ้พับหลอนซ้ายขวาไอ้เหี้ยมันไม่อยู่ได้อยู่แอลไอ้ซัดมันอยู่ในป่าฟ้าเราเลย
เอ้ากูตะกี้กูเช็คป่าฟ้าเดี๋ยว ไอ้ยังซ้ายขวาเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เว็บล่างเข้านะพี่
พับมึงหลอนพับไอ้เหี้ยกูตาย
สู้ได้สู้ได้
ก่อนเลย เอมิลี่โฟกัสเอมิลี่หน่อยเหี้ยมันเตะคอขาด
โอ้โห
เกือบตาย
มีจังวะ
เห็นบินไปหาพี่ไอเลย
เดี๋ยว
เล่นอยู่กลางเล่นเล่นไปเลยไม่ต้องสนเดี๋ยวกูกันเอง
มังกรนะพี่เพนหายกลาง
เบาเออสูเบา เบาจังเลย
เล่นไปเลยนะ
เข้าคลองไปพี่คลองก่อนนะพี่นะ
เออเอาของก่อนก็ได้
ผมทำเว็บบนให้ ไปเลย
เอ้ยอย่าเพิ่งตีได้ปะเก็บดาร์กไว้อะ เก็บดาร์กรอรอตอนประมาณ สิบสาม สามสิบ ได้ตี
นี่ห่าง
เคลียร์เว็บบนลงหน้าละ
มารอตีดาร์กนะต้องโซนไว้อะให้
สามสิบวิสามสิบวิ รอรอ เดี๋ยวด้ามสองตัวแล้ว
มันต้องเคลียร์บนคนหนึ่ง
อืม กูจะเอากูจะเอาเก็บไว้อันนี้
มีคนมา
มาตีละถอยออกมาได้ไหม
ตีเลย
มาพี่
ได้ปะเนี่ย
อืมโดนซีซีพอดีเลย พันนิด
ออกเลยสวยสวยได้แล้วได้
อ๋อ
ปะ
เราทำบนอยู่นะ
โลนะพี่ผมโลนะ
เออดูดเลือดป่าแล้วเล่นต่อได้ เดี๋ยวรอ reset wave อ่ะอย่าเพิ่งเคลียร์กลางอย่าเพิ่งเคลียร์กลางอย่าเพิ่งเคลียร์กลางโซนไว้โซนไว้เอ้ยปล่อยปล่อยไปเลยปล่อยคลิปตีไปเลยปล่อยคลิปตีไปเลย
แรก ระหว่างแตก
เคลียร์ดิเคลียร์เลย ลงมาโซนฝั่งล่างให้กูหน่อยดิไว้อยู่บนเยอะ
เจ้าสู่อันตีแล้วนะ
หรือเปล่า
เยอะอะพี่เยอะ
เอลซูเกือบตาย
ไม่น่าปะ
เฮ้ยพี่จะตาย
เนี่ยปะ
เพนเพนเหรอ
เน้นเข้าหลัง เป็นผีพุ่งใต้ไปแล้ว ไม่มี
โอ้ยอีดอก
ได้บนปะวะพี่ได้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 บนได้บน
เฮ้ยเหี้ยมึงตีไกลจังอ่ะไอ้เหี้ยมึงเป็นตัวตีใกล้จริงปะเนี่ยไอ้สัส
ตู้ม
จบได้นะจบได้นะ
ไม่มีคนอ่ะ
ตีละหลายร่างก็ได้หลายร่างก็ได้ไม่ใหญ่อย่าอย่าดูทางเดียว
คำไม่อยู่ตีเลย
โอ้โห
โว้
จบได้จบได้มึงตีบ้านเลยตีบ้านเลย มีโดดอีก
โอ้โหโดนป้อมยิง
ตีบ้านไปเลยตีบ้านไปเลยตีบ้านไปเลย
กูหนีกูหนีมึงตีบ้านละ
แม่เราได้เตะโคกูขาดเลยเนี่ย